กราบนมัสการหลวงพ่อเรามีความตายเป็นธรรมดาเราไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เราไม่กลัวความตายที่เกิดขึ้นในภายภาคหน้ารบกวนหลวงพ่อเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน อาจจะเกิดก็ให้มันเกิดคุณก็หายใจเข้าหายใจออกคุณไม่กลัวความตายเลยนะครับ หายใจเข้าไม่หายใจออกก็แล้วไปคุณอย่าไปคิดล่วงหน้า คิดล่วงหน้าอะไรก็เป็นไปได้หมดอ่ะ ทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้ เท่านั้นเองครับคุณปฏิบัติธรรมปัจจุบันจึงสำคัญคุณจะอ๋อเลยปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร อย่างน้อยก็ชนะความกลัวความตาย คุณก็หายใจตอนนี้ก็ตอนนี้ยังไม่ตาย คุณจะไปคิดข้างหน้าตายตายตายไง เบียดเบียนตัวเอง ถ้าไม่ตายก็ไม่ตายก็ตายก็อยู่ผู้ยงผู้หญิงตายยากครับ อึดถึกอึดถึกไม่มีตายแล้วครับโยมผู้ชายตายก่อน นะโยมผู้หญิงถึงบอกว่า แก่แล้วใครจะเลี้ยงจึงไปเคี่ยวกับลูกไง อย่าครับเป็นเพื่อนแม่นะอยู่เป็นเพื่อนแม่เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเขาคิดได้เองเพราะเดี๋ยวเขาก็ต้องแก่ คุณไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชมากนะครับ แม่ส่งเงินให้แม่เลี้ยงดูต้องเลี้ยงดูแม่นะแม่ไม่มีตังค์แม่กลัวจนแม่กลัวอะไรกลัวไปหมดเอาความกลัวไป ยัดเยียดให้ลูก คุณพลาดนะครับ แทนที่จะเป็นเพื่อนกันมีอะไรก็ปรึกษาคุณแล้วคุณก็ ใช้วิชากรรมฐานเนี่ยแก้เหมือนอาตมาเนี่ยใช้วิชากรรมฐานแก้ให้คุณ นะครับวิชากรรมฐานนะครับอาตมาไม่มีความรู้ทางโลกเท่าไหร่ มารู้ก็ตกรุ่นไปแล้วครับ30 กว่าปีเนี่ย มันคนละยุคแล้ว นะครับ อยากทราบว่าเวลาปฏิบัติเดินจงกรมไม่มีอาการง่วงนอน